เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายยูเนดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดปัตตานี พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่น ผมขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องประชาชน ที่ประสบเหตุ ในตำบลมูโนะอำเภอ สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยผมได้ลง พื้นที่ไปพร้อมกับ คณะรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ ได้ไปเห็นชาวบ้านแล้วน่าเห็นใจมาก และเหตุการณ์นี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย ท่านสมาชิก ท่านอื่นได้อภิปรายไปในหลายประเด็นแล้ว ผมขอพูดถึงในประเด็นการช่วยเหลือ เร่งด่วน ต่อนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ และสถานศึกษา ที่ได้รับความเสียหาย เพื่อไม่ให้นักเรียนขาดช่วงในการเรียน ผมขอเสนอแนวทางแก้ปัญหา โดยการสำรวจนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง นักเรียนที่ อยู่ในตลาดมูโนะ และเรียนที่มูโนะ มีกี่คนได้รับผลกระทบอะไรบ้าง กลุ่มที่สองนักเรียนที่อยู่ที่มูโนะ แต่เรียนที่อื่น มีกี่คน ได้รับผลกระทบและความเสียหายอะไรบ้าง กลุ่มที่สาม นักเรียนที่เรียนที่อื่น นักเรียนที่อื่นที่เรียนที่มูโนะ มีกี่คน ส่วนแนวทางการแก้ปัญหานะครับ นักเรียนที่ได้รับผลกระทบ มีเครื่องแบบนักเรียน หรือไม่ นะครับมีอุปกรณ์การเรียน หรือยัง นะครับ และมีค่าเล่าเรียนค่าเดินทางที่จะไปเรียน หรือไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการขาดช่วงในการเรียน ส่วนเรื่องของผู้ปกครองนะครับที่เสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถที่จะทำงาน ได้ มีการช่วยเหลืออย่างไร ผมขอเรียกร้องขอร้อง ให้ช่วย นักเรียนให้เข้าไปเรียนโดยเร็วที่สุด ไม่ให้ขาดช่วง ในฐานะที่ผมเป็นอุปนายกสมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชนภาคใต้ ซึ่ง นายกสมาคม ได้ไป เยี่ยมเยียนโรงเรียน ที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุสามโรงเรียน ได้ไปพบปะ ผู้บริหารของโรงเรียน โรงเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนนะดอตุลอิสลาฮียะห์ โรงเรียนที่สอง ดารุลฮุสนาโรงเรียนที่สาม ดารุลฟุรกอน ซึ่งสามโรงเรียนนี้ ได้รับผลกระทบ อาคารเสียหาย และ ขาดงบประมาณในการซ่อมแซมอาคาร ผมจึงฝากเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการ นะครับให้เร่งช่วยเหลือโดยเร่งด่วนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างต่อเนื่องขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ ขอบคุณครับ